สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วจ้า บ่ได้พ้อกันโดนจ้าพี่น้องวันนี้เป็นว่า เป็นเวลาเลิกงานแล้วนะคะกำลังกลับบ้านเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนค่ะพี่น้องน้ำท่วมไปเบิดเลยแถวสมุทรปราการนิคมบางปูงที่ก็ท่วมแพรกษาก็ท่วม ท่วมคักท่วมแน่ค่ะจนมิดหลังคารถเป็นตารู้โตนสาดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ น้ำท่วมแล้วจ้ะพี่น้องแพรกษาน้ำท่วมแล้วยังมาพ้อรถติดยูเทิร์นเข้าบ้านอีกจ้ะพี่น้อง ติดเป็นกิโล โอ้ตายแล้ว ท่วมคักท่วมแน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แพรกษาน้ำท่วมคักจ้ะพี่น้อง มันก็เลยแบบว่ามันแล่นในเลนเดียวเนาะจ้ะเนาะมันก็เลยรถติดแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้องพี่น้องเบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้อง ขยับขยับทีละนิดทีละน้อยจ้ะ ยูเทิร์น ยูเทิร์นใต้สะพานตรงตรงแถวบ้านเนี่ย คือน้ำมันท่วมนะจ้ะมันยูเทิร์นบ่ได้ก็เลยต้องขับรถไปเลยไปยูเทิร์นอีกยูเทิร์นหนึ่งแบบแล้วมันเป็นทางเข้าหมู่บ้านอะคนมันก็เลยหลายจ้ะพี่น้อง รถก็เลยหลายแหน่เนาะ เห็นเขาบอกว่า โปรดหลีกเลี่ยงเส้นทาง ยูเทิร์นตรงนี้ว่าซั่นโอ้ยใส่เลี่ยงไปทางใดเนาะจ้ะพี่น้องบ้านก็อยู่ตรงยูเทิร์นพอดีแหม ไม่บ่งเลี่ยงแล้วจ้ะ โอ้ตายจ้ะ โอ้ยสิฮอดบ้านจักโมงเนาะจ้ะ แนมเห็นแต่หลังคาบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง ติดหลาย ฝนตกรถติดน้ำท่วมรถติด เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะพี่น้อง ใกล้แล้วจ้าพี่น้อง ใกล้จะได้ยูเทิร์นแล้ว เอา <laughs> โอ้ย สี่สิบนาทีผ่านไป พี่น้อง เอาเบิ้งสิได้ไปนำเขาบ่ <laughs> บอกกันไปแต่อย่างหัวเนาะจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้าฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ยตาย เมื่อยนะจ๊ะ ฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบาย